วันนี้พามาดู C-SUV โหดๆ4รุ่นเปรียบเทียบกันเลยรุ่นไหนโหดที่สุดไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาดูรถในกลุ่ม C-SUV นะฮะวันนี้พามาดู 4 รุ่นหลักๆเลยนะครับมีตัวแจ่มๆมันโหดทั้งนั้น จะพามาเปรียบเทียบราคานะฮะขนาดนะครับแล้วลองนั่งนิดๆหน่อยๆให้ดูแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนสมาชิกท่านไหนสนใจรถ C-SUV อยู่เปรียบเทียบ 4 รุ่นเนี้ยโหดที่สุดในยุคเลยนะครับไปดูกัน มาเริ่มต้นดูจากราคานะฮะของทางด้านของ CRV นะฮะ CRV เนี่ยจริงๆเขาจะมีอยู่ 2 ตัวหลักๆนะครับก็คือตัวที่เป็น VTEC ที่ใช้น้ำมันเป็นหลักนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคือตัวนี้นะครับตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวไฮบริดราคาจะแตกต่างกันนะครับถ้าเกิดดูทางด้านของตัวราคานะตัวที่เป็น VTEC นะฮะราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 1,419,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว eHEV นะฮะหรือว่าตัวที่เป็นไฮบริดเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,589,000 บาทนะครับส่วนตัวท็อปสูงสุดนะของทางด้านของ CRV เนี่ยอยู่ที่ 1,729,000 บาทและนี้มาดูราคาทางด้านของฉางอัน Deepal S07 นะฮะราคาเขาจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับก็คือตัวเริ่มต้นนะราคาอยู่ที่ 1,399,000 บาทส่วนทางด้านของตัวที่เป็นตัวท็อปของเขานะครับราคา 1,499,000 บาทมาดูราคาของด้านของ Kia EV5 นะฮะทางด้านของ Kia EV5 เนี่ยเขาจะมีอยู่ 4 รุ่นหลักๆเลยนะครับตัวราคาเนี่ยถ้าเกิดเริ่มต้นนะอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับส่วนตัวท็อปสูงสุดของเขานะครับอยู่ที่ 1,799,000 บาทราคาต้องบอกว่าถ้าตัวถูกที่สุดนะราคาล้านต้นๆเล้าใจขั้นสุดเลยนะฮะมาดูราคาของด้านของ BYD Sealion 6 นะฮะราคาเปิดตัวเนี่ยต้องบอกว่าเร้าใจเลยนะครับทำตลาดเดือดเลยนะฮะทางด้านของ BYD Sealion 6 นะฮะราคาเริ่มต้นนะฮะของเขานะครับเปิดตัวอยู่ที่ 939,900 บาทเท่านั้นนะครับส่วนตัวท็อปนะเขามีอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวท็อปราคาจะอยู่ที่ล้านต้นๆเท่านั้น บาทและนี่มาดูทางด้านของเทคโนโลยีของ CRV นะครับเทคโนโลยี CRV เนี่ยเขาจะมีอยู่2ตัวหลักๆนะครับอย่างที่แจ้งนะฮะก็คือตัวแรกนะเป็น VTEC นะครับตัว VTEC เนี่ยคือใช้น้ำมันแบบล้วนๆเลยนะครับแต่ว่าตัวอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือตัวนี้นะตัวนี้จะใช้เป็นเทคโนโลยีไฮบริดนะครับเป็น eHEV การขับเคลื่อนนะฮะก็จะมีทางด้านของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ มี 2 เทคโนโลยีให้เลือก ถ้าเป็นตัว VTEC ที่ใช้น้ำมันราคาก็จะเบาหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเทคโนโลยีตัวที่เป็นทางด้านของตัวไฮบริดเนี่ยราคาก็จะปรับขึ้นเล็กน้อยนะฮะ ก็อยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนแล้วกันนะครับสำหรับ CRV ส่วนเทคโนโลยีนะครับของทางด้านฉางอัน Deepal S07 นะฮะทั้งตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวท็อปนะครับจะเป็นเทคโนโลยีรถไฟฟ้า 100%นะครับ เป็นรถ EV เลยนะฮะ ไม่ต้องเติมน้ำมันชาร์จไฟอย่างเดียวนะครับ เนี่ยฮะ เพื่อนๆสมาชิกสามารถเสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ ชาร์จไฟให้เต็มแล้วไปได้เลย ถือว่าค่อนข้างจะได้เปรียบในตลาดนี้นะครับ ราคาก็ถือว่าอยู่กลางๆ ได้รถ EV ด้วยนะครับ ถือว่าแจ่มเลยสำหรับ Deepal S07 ทีนี้มาดูทางด้านของเทคโนโลยีของ Kia EV5 นะครับ ทางด้านของ Kia EV5 นะ ทั้ง 4 รุ่นเลยนะครับ จะเป็น EV ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยสามารถเสียบปลั๊กไฟตรงนี้นะฮะชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ ราคานี้เร้าใจขั้นสุดจริงๆ และนี่มาดูเทคโนโลยีของ BYD Sealion 6 นะครับ เทคโนโลยีของเขานะ ทั้งตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวท็อปนะครับ เทคโนโลยีก็คือเทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะฮะ โอ้โห ราคานี้ 900,000 กว่าบาท ได้ Plug-in Hybrid และได้ C-SUV ด้วยถือว่าสุดยอด นี้มาดูขนาดของ CRV นะครับ ทางด้านของ CRV เนี่ยถือว่ารถในกลุ่ม C-SUV นะครับ นี่เป็นแชมป์เก่านะฮะ ยอดขายณปัจจุบันก็ยังถือว่าเป็นแชมป์อยู่นะครับ ตัวขนาดเนี่ยการเลซิ่งขออนุญาตเปรียบเทียบความสูงของการเลซิ่งนะ อยู่ที่ 171 นะครับเซนติเมตรนะครับ หนักอยู่ที่ 90 กิโลนะฮะ เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับทางด้านของ CRV ก็ต้องบอกว่า โอ้โห รถเนี่ยขนาดใหญ่แบบมาก ๆ เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทางด้านของตัวขนาดนะ ถ้าเอาตัวเลขแบบชัวร์ๆชัดๆเลยนะฮะ CRV เนี่ยตัวขนาดของเขานะครับ ยาวอยู่ที่ 4,691 มิลลิเมตร กว้างนะครับอยู่ที่ 1,866 มิลลิเมตร สูงนะฮะอยู่ที่ 1,691 มิลลิเมตร ส่วนฐานล้อเนี่ยอยู่ที่ 2,700 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งตัวขนาดเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางด้านของ CRV เนี่ยถือว่าขนาดใหญ่มากๆนะฮะ ขับขี่เนี่ยถือว่าสบายแน่นอนนะฮะ CRV ด้านท้ายนะครับนี่คือยืนเปรียบเทียบนะการเรซิ่งสูง 171 นะครับเมื่อเปรียบเทียบเนี่ยก็ต้องบอกว่า CRV ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับแล้วมาดูขนาดนะฮะขนาดของด้านของฉางอัน Deepal S07 นะครับถ้าขนาดเนี่ยทั้งตัวเริ่มต้นนะฮะแล้วก็ตัวท็อปนะครับขนาดเนี่ยจะเป็นขนาดเดียวกันนะครับ ขนาดก็คือความยาวนะฮะ S07 นะอยู่ที่ 4,750 มิลลิเมตรกว้างอยู่ที่ 1,930 มิลลิเมตรสูงอยู่ที่ 1,625 มิลลิเมตรส่วนฐานล้อนะครับอยู่ที่ 2,900 มิลลิเมตรซึ่งถือว่าขนาดค่อนข้างใหญ่มากนะครับเมื่อเปรียบเทียบนะตอนนี้การซิ่งยืนข้างรถนี้นะครับอยู่ที่ 170 เซนนะฮะหนัก 90 นะครับลองวัดกันดูก็ถือว่าเป็นรถที่ขนาดใหญ่มากๆแล้วมาดูด้านท้ายนะครับของฉางอัน Deepal S07 นะฮะเมื่อยืนเปรียบเทียบนะสูง 171 นะครับความสูงเนี่ยก็ต้องว่าถือว่าใหญ่นะครับเป็นรถกลุ่ม C-SUV นะฮะ ทางด้านของเกียร์ EV5 นะครับขนาดตัวของเขานะ ความยาวของเกียร์ EV5 อยู่ที่ 4,615 มิลลิเมตรนะฮะความกว้างอยู่ที่ 1,875 มิลลิเมตรส่วนด้านของความสูงของตัวรถอยู่ที่ 1,715 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ฐานล้อเนี่ยอยู่ที่ 2,750 มิลลิเมตรด้านหลังนะครับของเกียร์ EV5 นะฮะผมสูง 171 เซนติเมตรนะครับเมื่อเปรียบเทียบด้านหลังนะต้องถือว่าเกียร์ EV5 ค่อนข้างจะสูงมากๆเลยนะครับส่วนตัวขนาดนะฮะเนี่ยการซิ่งยืนข้างๆของรถนะฮะ BYD Sealion 6 ถือว่าเป็นรถขนาดต้องบอกว่าใหญ่น่าจะใหญ่ที่สุดของกลุ่ม C-SUV เลยนะฮะนี่ยืนเปรียบเทียบกันดูนะฮะรถถือว่าใหญ่มากนะครับแต่ถ้าเอาขนาดเป๊ะๆเลยนะครับความยาวของ Sealion 6 อยู่ที่ 4,775 มิลลิเมตรนะฮะสำหรับความยาวนะครับความกว้างอยู่ที่ 1,890 มิลลิเมตรความสูงที่ 1,670 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ฐานล้ออยู่ที่ 2,765 มิลลิเมตรนะฮะขนาดทางด้านหลังนะฮะของ Sealion 6 นะครับเนี่ยเมื่อยืนเปรียบเทียบนะครับถือว่าขนาดค่อนข้างสูงน่าดูนะฮะผมสูง 171 นะครับขนาดเปรียบเทียบถือว่าโอเคเลย แล้วมาดูทางด้านของการขับขี่นะฮะพอมาอยู่ที่ฝั่งคนขับเนี่ยทางด้านของ CRV ก็ต้องบอกว่าใหญ่น่าดูนะครับความหรูหราเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนสมาชิกชอบแล้วกันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะ C-SUV เนี่ยนั่งยังไงก็ใหญ่นะครับนี่คือ CRV นะเดี๋ยวผมจะลองนั่งด้านหลังให้ดูนะครับว่าใหญ่ขนาดไหนและนี่นั่งดังผู้โดยสารนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหใหญ่น่าดูทางด้านของ CRV นะครับนี่คือระยะหัวของการเลซิ่งนะครับที่เหลืออยู่นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเหลืออยู่นะครับแต่ไม่ถึงครับว่าเยอะนะฮะแต่ถ้าเปรียบเทียบเรื่องความกว้างนะฮะเรื่องขนาดขานะครับที่เหยียดออกไปเนี่ยโอ้โหต้องว่าใหญ่ขั้นสุดเลยนะฮะเนี่ยฮะมีแอร์หลังนะครับมีที่เสียบให้อย่างชัดเจนถือว่าโอเคเลยสำหรับ CRV นะฮะแล้วมาดูทางด้านในนะฮะของฉางอันดีพอ S07 นะครับเทคโนโลยีต้องบอกว่าค่อนข้างจะโหดนะครับเข้ามานี่ใหญ่มากๆเลยนะครับเนี่ยฮะทางด้านของประตูทั้งจะเท่นะครับเนี่ยแล้วพอปิดประตูนะฮะเนี่ยครับเบาะก็จะเลื่อนให้เลยนะถือว่าแจ่มนะครับการขับการขี่นะฮะก็คือทางด้านพวงมาลัยเนี่ยเข้าใจง่ายๆนะว่าแทบไม่มีปุ่มกดอะไรเลยนะครับเพราะปุ่มกดแทบทุกอย่างจะอยู่ที่หน้าจอนะครับและพอเปิดประตูก็แค่กดปุ่มนี้ นะฮะเบาะก็จะเลื่อนให้เรานะครับและประตูก็เปิดออกไปได้นะครับถือว่าแจ่มเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับว่าใหญ่ขนาดไหนทางด้านหลังนะฮะเวลานั่งด้านหลังก็ถือว่าขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่าตอนนี้นะที่การซิ่งนั่งตรงนี้นะครับระยะขาอาจจะดูว่าใกล้ๆตรงนี้สักหน่อยนะเพราะว่าทางด้านหน้านะครับยังไม่มีคนนั่งแต่ถ้าเกิดมีคนนั่งเนี่ยเบาะก็จะเลื่อนไปข้างหน้านะฮะข้างหลังถือว่าโอเคนะฮะมีเบาะหลังด้วยสามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับระยะหัวโอ้โหต้องบอกว่าระยะหัวนี่เหลือเยอะน่าดูนะการซิ่งสูง 171 นะครับต้องย้ำนะครับระยะหัวถือว่าเหลือเยอะมากนะฮะและปุ่มเป็นปุ่มกดเปิดประตูเหมือนกันโอ้โหถือว่าล้ำนะครับสำหรับรถ EV ฉางอัน D4 S07 ภายในของเกียร์ EV5 นะฮะขนาดถือว่าค่อนข้างใหญ่นะแล้วพอปิดประตูนะฮะเพื่อนสมาชิกครับเบาะจะเลื่อนขึ้นมารับอย่างเงี้ยโอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็มีทางด้านท้ายนี้ด้วยนะฮะตัวที่รองเท้ามาให้เนี่ยโอ้โหถือว่ายอดเลยนะแล้วก็ความซับซ้อนของระบบต่างๆนะฮะปุ่มกดเนี่ยจริงๆแทบไม่ค่อยมีนะเขาจะมีปุ่มกดในทางด้านของหน้าจอซะส่วนใหญ่เลยนะฮะซึ่งถือว่าขนาดเนี่ยโอเคสุดๆเลยนะฮะแล้วมานั่งดูด้านหลังนะฮะของเกียร์ EV5 นะครับขนาดเนี่ยต้องถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับระยะหัวเหลือเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่า EV5 ตอนนี้นะฮะการซิ่งเหลือระยะตรงที่ขาเนี่ยอาจจะดูน้อยนะฮะแต่พอมีคนนั่งด้านหน้าเนี่ยเบาะเขาจะเลื่อนไปด้านหน้านะครับแต่ก็รวมๆนะผมมองว่าโอ้โหถือว่าขนาดใหญ่พอสมควรเลยและนี่มาถึงทางด้านภายในนะฮะของ BYD Sealion 6 นะครับภายในก็ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับ ปุ่มกดเดี๋ยวเอาจริงๆนะไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะฮะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่หน้าจอเป็นหลักนะครับระยะความสูงของศีรษะนะฮะก็ยังเหลืออยู่นะฮะ คือถ้าบอกว่าใหญ่มากๆเนี่ยถึงขนาดนั้นไหมก็ถือว่าใหญ่นะแต่ว่าการออกแบบของเขานะตัวคอนโซลเนี่ยก็ถือว่าใหญ่มากๆตรงนี้นะครับอาจจะดูว่าแน่นๆสักนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันแล้วมาดูทางด้านในนะฮะของ C Ion 6นะฮะต้องบอกว่าถือว่าใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะฮะเพื่อนๆสมาชิกครับ C-SUV นะฮะในกลุ่มนี้ราคาถูกที่สุดใหญ่ที่สุดเหมือนกันนะฮะระยะขาเหลือเยอะมากนะครับแต่ว่าอยากให้ดูนะฮะระยะที่หัวนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับทางด้านของรถ C Lion 6 ตัวนี้นะครับสามารถจะเปิดรับแสงได้นะฮะแต่ปกติถ้าเป็นรุ่นอื่นนะระยะหัวตรงนี้จะทึบนะฮะแต่ C Lion 6 เปิดได้สุดเลยนะฮะนี่มาตรงถึงตรงนี้เลยนะระยะหัวต้องบอกว่าโอ้โหใหญ่ขั้นสุดจริงๆนะฮะราคาเริ่มต้น 900,000 ต้นๆเท่านั้นโหดจริงๆตัวนี้